สวัสดีค่ะ ที่นี่น้ำตกเอราวัณ อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมน้ำตกเจ็ดสาวน้อย น่าจะใช่ไปกันเลยค่ะ มา อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะภายใน ช่วงระหว่างที่เราเดินไปชั้นที่หนึ่ง ก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลย อันนี้เขาจะมีลานกลางเต็นท์นะคะ อันนี้เขาจะแยกลงไปตรงนี้เขาจะกางเต็นท์ ส่วนตรงนี้เราจะมาน้ำตกเลยก็ มาทางนี้
เอาละครับทุกคนนี่คือจุดเริ่มต้นจากอุทยานที่เรากำลังจะเดินทางไปที่น้ำตกชั้นที่หนึ่งกันนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีต้นไม้ใหญ่นี่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ให้ร่มเงาตลอดเส้นทางกันเลยนะครับ ถึงแม้จะหนทางจะไกลนิดนึงนะ แต่ว่าสภาพหนทางแล้วก็สภาพแวดล้อมนี่ก็เย็นสดชื่นเย็นสบายนะครับ อากาศก็ดีนะครับ
ชั้นที่หนึ่ง โอ้โห เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึงชั้นหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็
ชื่อชั้นว่า ไหล
น้ำเอ่อไหลคืนรังนะคะ <laughs> อ่าโอเค อันนี้นะคะ ก็จะชั้นหนึ่งมันก็จะไม่สูงมากนะ แต่ว่าลักษณะน้ำนี่คือใสมากเห็นตัวปลาเลยนะคะ
มีปลาด้วย
ตรงนั้นน่ะ
สำหรับน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ มีชื่อชั้นว่าไหลคืนรังนะครับ ก็มีสภาพเป็นน้ำตกชั้นเล็กๆนะครับ มีน้ำค่อนข้างจะใสมาก มีฝูงปลาอาศัยอยู่ให้เห็นกันเป็นฝูงๆนะครับ มีสภาพบรรยากาศเสียงน้ำตกไหลให้เราสบายใจนะครับ มีสภาพอากาศก็อย่างที่เห็นเลยครับทุกคน ชั้นนี้ก็เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนกินลมชมวิวแบบชิลๆกันนะครับ สำหรับใครที่ไปต่อไม่ไหวก็อยู่ที่ชั้นนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ นี่แค่นี้ก็ชื่นใจมิใช่น้อยกันเลยใช่ไหมครับทุกคน
โอ้โห สวยงามมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ขนาดว่าชั้นหนึ่งเองนะคะ ก็ยังสวยงามขนาดนี้ เราจะไปดูกันว่าชั้นที่สองจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลย
ก่อนไปให้เพื่อนๆดูปลา
อ่าแต่ก่อนไปนะคะ ตรงนี้มีปลาเยอะมากค่ะ ดูได้เลยค่ะ น้ำใสไหลเวียนถึงตัวปลาจริงๆ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะเล่นน้ำนะคะ เขาให้ใส่เสื้อชูชีพกันทุกคนนะคะ แล้วก็จะมาตรงจุดบริการตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราจะมาชมน้ำตกเฉยๆนะคะ เราไม่เล่นนะคะ อ่าแล้วตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นที่สอง โอ้ โอ้ อ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ากำลังเริ่มมีชาวต่างชาตินะคะกำลัง อ่าทยอยกันเข้ามานะคะ หลังจากที่เราเปิดให้ มีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ โอ้นี่ไงคุณ โอ้โห้
โอ
สวยมาก สวยมากๆเลย นี่ก็สวยมากเลยอ่ะ สวยอ่ะ เฮ้ย
เดินทางไปที่ชั้นที่สามกันต่อเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูสภาพเส้นทางของชั้นที่สองไปชั้นที่สามเนี่ยจะเริ่มมีการขึ้นเนินแล้วครับ แล้วก็มีสะพานข้ามลำธารด้วย ตรงนี้นี่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ธรรมชาติสุดๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ
ชั้นสาม
สำหรับน้ำตกชั้นที่สามนี้อยู่ห่างจากชั้นที่สองเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเดินมาไม่กี่นาทีก็ได้ชื่นชมกับธรรมชาติกันแล้วนะครับ น้ำตกชั้นนี้นี่มีสีมรกตด้วยนะทุกคน และบรรยากาศรอบข้างก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยนะครับ ทำให้เราชุ่มชื่นกันไม่ใช่น้อยเลยครับทุกคน
ตอนนี้กำลังเดินทางมาชั้นสี่นะคะ ตามมาเลยค่ะ
มันมีอุโมงค์ต้นไม้
ร่มรื่นดี มันมีต้นไม้อยู่ล้อมรอบ
ไหนเจ็ดนะชั้นเจ็ด
ที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ย
ชั้นเจ็ดรูปแบบไหนนะ
อันนี้คือแรงบันดาลใจนะ
อันนี้คือชั้นที่เจ็ดคือมี
ในชั้นหกเนี่ยเขาว่าสวยที่สุด
ส่วนอันนี้
ยอดละ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling with
มานะครับ คอแห้งไม่ได้พกน้ำมา อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้าม
อ่ะ ดูอีกรอบนึง
หลังจากที่ลงเนินแล้ว ก็มาขึ้นเนินต่ออีก โอ้ โอ้ ชั้นที่ห้าค่ะ ทุกคน ชั้นที่ห้า ไป
ตลอดเส้นทางนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็เส้นทางนี้จะมีต้นไม้เนี่ยขึ้นมาปกคลุมให้ร่มเงาในการที่เราเดินไปเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกร้อนแต่อย่างใดเลยนะครับ กลับรู้สึกสดชื่นแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ
ยังเมื่อกี้แค่ป้ายนะคะทุกคน เราต้องขึ้นอีกค่ะ Oh my god ยังไม่ถึงอีกค่ะชั้นห้านะทุกคน ป้ายอยู่ไกลมาก หรือว่าเราเดินผ่านมาแล้ว ชั้นเมื่อกี้คือชั้นห้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ยังหรอ ชั้นนี้ยาวกว่าเพื่อนเลยรู้สึก ไม่ใช่ปลาคุณเป็นแมงข้าม
เป็นแมง
แมงจักรจันทร์
อ่า
จักรจันทร์ไม่รอด
อ่ะมา ตอนนี้ต้อง
ไม่ไหวแล้วทุกคน
<laughs> ไป ไปต่อ อ่ะเรามาดูหนทางข้างหน้ากันนะ
เอาไปเถอะ
เป็นไงฮะ
ค่ะ
ตอนตอนแรกเรามาเป็นหมู่คณะนะ
รู้สึกว่า อ่าฮะตอนนี้เหลืออยู่สองคน ทุกคนหายกันไปหมดแล้วค่ะ
อ่ะนี่เราเริ่มเห็นน้ำตกเป็นชั้นๆเล็กๆชั้นน้อยๆถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระวัง
คือบรรยากาศมันก็เย็นอยู่นะทุกคนมันเหมาะสำหรับแบบว่า เดินมาเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องเร่งรีบนะคะแต่อันนี้ด้วยที่ว่าเรามา ในเวลาจำกัดนะคะเรามาแบบ เป็นกลุ่มอะค่ะ แล้วเราก็เหมือน ชั่วโมงจำกัดชั่วโมงนะคะ เราก็เลยเดินเดินอย่างเร่งรีบเพื่อให้ พิชิตได้ถึงเจ็ดชั้นตามเป้าที่เราตั้งไว้นะคะ นะ โอเค มาจ้ะมาจ้ะ
โอ้ชั้นนี้ใสมากเลยครับ ใสมาก
โอ้ใส่จนเห็นโขดหิน
เนี่ย อันนี้ไม่รู้นับไม่ยังคงยังไม่ใช่ชั้นห้านะฮะ อาจจะเป็นแบบระหว่างทางแต่น้ำใสเริ่มใสแบบกิ้งเลย อันนี้ไม่ใช่ชั้นห้านะ
เราก็เดินทางมาถึงชั้นที่ ห้า ดูชื่อของเขานะคะ เบื่อไม่ลง
เอาละครับในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงชั้นที่ห้านะครับแต่บอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับใครที่จะขึ้นมาชั้นนี้ต้องฟิตร่างกายกันนิดหนึ่งนะครับแต่บอกได้เลยว่าตรงนี้เหมือนกันว่าถ้าขึ้นมาแล้วก็สมชื่อเลยนะครับว่าเบื่อไม่ลงจริงๆนะครับกับบรรยากาศและธรรมชาติที่มันอืมสุดๆไปเลยนะครับนี่หายเหนื่อยกันไปเลย
ตะเกียกตะกายขึ้นไปชั้นหกต่อ
อันนี้ชั้นหก
เออ ดูเส้นทางนะ
แล้วนะทุกคน เรามาถึงชั้นห้า ตอนนี้เรากำลังจะไปชั้นหก
ว่ากันว่าอะไรนะชั้นหกเป็นชั้นที่
สวยที่สุด เราก็เลยอยากไปดู
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ให้ดูนะ
ให้เห็นกับตา
อ่ะนี่ เจอป้ายแล้วแต่ยังไม่ใช่นะ
ชั้นที่หกจ้ามาเลย
นี่เจอป้ายแล้วแต่ยังไม่ใช่ดูดูเส้นทาง
แต่ก็แนะนำว่าถ้าใครจะมานะคะ ต้องเป็นรองเท้าผ้าใบเนาะ รองเท้าผ้าใบน่าจะดีที่สุด แล้วก็ถ้าใครจะเล่นน้ำก็อย่าลืม เสื้อชูชีพ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่อนุญาตให้ลงเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัย อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ระหว่างทาง ชั้นห้าและชั้นหกนะคะ ก็จะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะคะ ก็ดูจากชั้นหินแล้วก็สวยนะคะแต่ว่าเหมือนจะมีต้นไม้หักล้มโค่นลงมา ก็เลย บดบังนิดนึง โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเค ไปกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าลักษณะเส้นทางนะคะจากที่ชั้นห้าขึ้นมาชั้นหกเนี่ยก็ จะอันนี้ก็คือเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติแล้วนะคะจะไม่ได้แบบ เอ่อมีมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อทำเป็นพวกปูทางเดินจะไม่มีแล้ว
ปูทางเดินไม่มีละ อ่า
อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ เป็นตามรอย
เป็นทางเดินธรรมชาติเลย
อ่าทางเดินธรรมชาติจริงๆอ่ะ
นะ
โอเค มากัน
ยังไงเจอแล้ว
รู้สึกว่าจะเจอ จะเจอเอ่อ เพื่อนๆในแก๊งแล้วนะคะ เฮ้ยบอกถึงชั้นเจ็ดตั้งนานทำไมเพิ่งลงมา ไปชมธรรมชาติอยู่เหรอ
ใช่ไม่ไหวละ
เหนื่อย มากันสามคนเนี่ยนะใช่
ใช่แล้ว
โอ้โห
พี่ปิ๊กจอดตั้งแต่ชั้นสองเออพี่บอกไม่ไหวเดี๋ยวตามไปไม่เห็นตามมาเลย
โอ้โหลงไปกับพลมูลเรียบร้อย
จากเส้นทางเมื่อกี้ที่ถือว่าลำบากแล้วนะครับ พอมาเจอเส้นทางนี้นี่โอ้โห เห็นแล้วเครียดเลยครับ ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะมานะครับ ต้องฟิตร่างกายให้พร้อมกันก่อนเลยนะครับ จะได้สนุกสนานแล้วก็ชมธรรมชาติได้อย่างเต็มที่นะครับ
โอ้เพื่อนๆดูจ้า อุโมงค์ต้นไผ่จ้า เรากำลังจะลอด ลอดอุโมงค์ไป โอ้ มีคนสลักชื่ออะไรไว้เต็มเลยเนี่ย นี่จะเป็นทางแยกระหว่างชั้นที่หกกับชั้นที่เจ็ดนะคะ อ่ะ หกมาทางนี้เจ็ดไปทางนู้น
ไปเราไปหกก่อนไป
เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน โอ้
เออ ถ้าใครชอบแนวธรรมชาติอย่างนี้นะฮะ น่าจะถูกใจมิน้อยเลยนะ ดูสดชื่นนะเหนื่อยนะ แต่ว่า
ลองนะ
สดชื่นดี
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่บรรยากาศและธรรมชาติของชั้นที่หกนะครับเรากำลังเข้าสู่เขตแดนของชั้นที่หกแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าชั้นนี้นี่เราจะสังเกตเห็นน้ำนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่เต็มไปด้วยแมกไม้ต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นกันแบบดูสดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับ
โอเค ตอนนี้นะคะเข้ามาถึงชั้นที่หกแล้วนะคะ มีชื่อว่าดงพญาพฤกษานะคะ
ดงพฤกษา
ดงพฤกษา อ้าวไปสร้างความอลังการให้อีก ก็ตามชื่อเลยนะคะ ก็จะเป็นมวลไม้นานาชนิด ที่อยู่ล้อมรอบตรงนี้นะคะ ของชั้นหกนะคะ
สำหรับชั้นนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีน้ำให้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอุดมไปด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเราก็มานั่งพักผ่อนแล้วก็สูดอากาศให้เต็มปอดให้หายเหนื่อยก่อน แล้วก็ค่อยเดินทางต่อไปกันนะครับ
ชั้นที่หกแล้วจ้า
หายเหนื่อยไหม
เย็นดีค่ะตรงนี้
ไม่หายเหนื่อยนะแต่ชื่นใจ
ชื่นใจ เย็นมาก ขอเป็นภาพเดียวด้วยค่ะ
เอาครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหกแล้วนะครับเหลืออีกชั้นเดียวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นเจ็ดต่อเลยนะครับอ่ะโอเคไม่ได้หายเหนื่อยนะแต่ว่าก็ชื่นใจอ่ะเรามาดูสภาพเส้นทางที่เราจะขึ้นไปต่อนะนี่เป็นเส้นทางธรรมชาติเลยโอเคไปกันต่อเลยไป
แต่ความรู้สึกพอมาถึงชั้นหกแล้วก็ความเหนื่อยมันคลายลงนะทุกคนเอาจริงเราไปดูชั้นเจ็ดกันต่อเลย Step เจ็ดทุกคน step เจ็ด
โอ้ สูงมากชันมากเลยนะเพื่อน ไงฮะ อันนี้คือ ชั้นหกนะแล้วดูเส้นทางที่เราจะไปชั้นเจ็ดต่อโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันทุกคน ว่า ชั้นเจ็ดเนี่ยชั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะหายเหนื่อยไหม อ่ะไป ลุยกันต่อ เอาหุยเลยหุย เส้นทาง
เขาอ่อน
ว้าว
นำไปก่อนเลยจ้ะ
โอ้ ดู heart rate ของผมนี่ heart rate ตอนนี้ร้อยยี่สิบสี่ โอ้โหทุกคนครับ เฮ้ยดูดูสวยอะ สวยมากสวยมาก อันนี้เหรอไม่แน่ใจนั่นน่าจะยัง
นี่แหละจ้ะ
ระวังมีมันมีงูเหี่ยวอุ้ยงูเขียวหัวจิ้งจกนะ ว้าว นู่นชั้นเจ็ดโอ้โห
ยัง
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ฉันเข้าใจว่าตรงนี้คือชั้นเจ็ด
นู่น ไกลๆนู่นเลยไม่ใช่ไกลๆหรอกสูงขึ้นไปอีก โอ้โห โอ้ดูดูเส้นทางที่เราจะขึ้นไปนะเพราะว่าชั้นเจ็ดนี่สูงมาก
ตอนแรกเข้าใจว่าตรงนี้คือชั้นเจ็ด
ส่วนอันนี้ไม่ใช่ชั้นเจ็ดนะครับ
ยังไม่ใช่
เป็นแค่ระหว่างทางที่เราจะขึ้นไป นู่น ชั้นเจ็ดอยู่โน่นครับทุกคน โน่นเลยฮะนู่นนู่นนู่นตรงนู้นเลยสวยมากวิวน่าจะสวย เดี๋ยวดูเส้นทางที่เรา กำลังจะเผชิญนะ
เพื่อนๆ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง ชั้น เจ็ดจนได้
ไปไปดูกัน ไปดูความสวยงามกัน
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง ชั้นที่เจ็ดของน้ำตกเอราวัณแล้วนะคะและแล้วเราก็คือหนึ่งในผู้พิชิตที่จะทำได้นะคะก็ ความสวยงามก็ตามที่เห็นนี่นะคะสวยงามมากๆเลยตอนนี้หายเหนื่อยแล้วนะคะ
เอาละครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงชั้นสุดท้ายคือชั้นที่เจ็ดนั่นเองนะครับลักษณะเด่นของชั้นนี้ก็คือมีน้ำนะครับไหลลงมาจากหน้าผาสูงนะครับเห็นแล้วก็อยากจะเอาตัวนี้เข้าไปรับน้ำตรงนั้นจังเลยน่าจะเย็นชื่นใจนะครับแล้วก็ชั้นนี้นี่ถือว่าเป็นชั้นที่น้ำน่าจะสะอาดที่สุดเพราะว่ามันอยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับแล้วก็มีแอ่งน้ำเล็กๆให้เราสามารถลงไปเล่นน้ำใสๆเย็นๆน่าจะสดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับ
เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะคะสำหรับการขึ้นมาพิชิตน้ำตกเอราวัณทั้งหมดมีเจ็ดชั้นนะคะอ่าเพื่อนๆคิดว่าชั้นไหนเป็นชั้นที่สวยงามที่สุดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยละกันเนาะ
ด้าน อ่าคอมเมนต์เข้ามาบอกเราที่ด้านล่าง
เออเพราะว่าเราก็พิสูจน์มาแล้วว่าเจ็ดชั้นเนี่ย มันลักษณะของแต่ละชั้นจุดเด่นแต่ละชั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคเนาะในที่สุดแล้วก็พิชิตได้นะ <laughs> น้ำตกอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณนะครับก็สวยงามนะสวยงามสมชื่อใครที่ใฝ่หาธรรมชาตินะผมว่าที่นี่นี่
อ่าฮะ อ่าฮะพิชิตได้
ตอบโจทย์ได้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
อือฮึ
ร่มรื่นนะถึงแม้ลักษณะของเส้นทางแต่ละ แต่ละเขาเรียกว่าอะไรแต่ละจุดของน้ำตกแต่ละด่านใช่ไหม
อือฮึ
มันมีความ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ร่มรื่นนะนี่เพื่อนๆจะเห็นว่า มีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย